สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนมา เขา ขัน นกเขา ซุ้ม ซุ้มกาแฟ มีแดดด้วย ให้อาหารนกก่อน อึ๊บ ขจ้างขัน เสียงดี เสียงดีมีชัย น้ำลอยดอกมะลิหอมๆ ชื่นใจ หอมจริงๆ หลบอยู่ที่ไหน เดี๋ยววันนี้จะลองเอาทานตะวันมาปลูกดิ จะขึ้นว่าไม่รู้ ว้ากาแฟ น้ำลอยดอกมะลิ สวน Matza เช้าเช้าออกซิเจน ค่ะ กระเทียมกระเทียมขึ้น นี่มีดอกด้วย เห็นไหมดอกเหลืองๆมะระ ใบมะระนี่ เด็ด ใบมะระนี่เด็ด เด็ดสดๆห้าหกใบ แช่ในน้ำร้อน แช่ในน้ำร้อนในแก้วอ่ะกินได้เลย ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ ดีเบาหวานไขมันความดัน ยายปลูกเอง ยายก็กินเอง ทดลองกิน ความดันยายมีตอนรู้ว่าเป็นความดันตอนที่ มือเจ็บอ่ะ แล้วไป โรงพยาบาลเอกชนน่ะเขาวัดความดัน สามร้อย สามร้อย เจ้าหน้าที่ถาม ยายตื่นเต้นไหม ยายกลัวไหม เพราะความดันมันขึ้น แต่ตัวยายอะปกติ เป็นเพราะยาย เป็นเพราะยายฝึก ฝึก ฝึกปฏิบัติจนไม่มีความรู้สึกของ ของอะไรหรือเปล่า แต่จะรู้ว่า มีความตึงๆ ถ้ามีความตึงๆ ยายจะกินใบหนานเฉาเว่ยสามใบตอนเช้า แต่ถ้าไม่มีอะไร เหมือนยายมัน เขาเรียก ฝึกจนด้านของความเจ็บปวดหรือเปล่าไม่รู้นะ จนทำให้ไม่รู้ว่า เออ อันนี้มันหนักแล้วนะ ทีหลังก็เลยระวังตัวขึ้น ถ้า ยายก็ ไปตรวจพอรู้ว่า อ๋อ ถ้า ถ้าระดับนั้น แสดงว่ามันขึ้นสามร้อย ความดันนะ เบาหวานมันก็คงมีมั่งแหละ เพราะเชื้อมันมีอยู่ แม่เป็นอยู่ พี่เป็น พี่คนที่สองเป็น แล้วคนที่สาม คนที่สี่ไม่เป็น เราคนที่ห้า มันก็ต้องมีมั่งแหละ เชื้อ เชื้อแม่ <laughs> เชื้อความดันเบาหวาน แต่ยาย ยายไม่กินยาเพราะยายไตไม่ค่อยดีเนี่ยบวมเห็นไหม กินอาหารนอกบ้านหรือกินอาหารที่ใครทำให้เนี่ยมันเค็ม กินที่ลูกทำ สามวัน บวมเนี่ยเพิ่งจะยุบเนี่ยจะไม่ปฏิเสธการกินแล้ว ตอนนี้กินผลไม้ ดีท็อก บวมมีความรู้สึกตัวเอง ไม่ไหวเพราะเมื่อก่อนนะ กินยาเยอะ สมัยวัยรุ่นสมัยทำงาน นอกบ้าน กินยาเยอะพารานี่กระปุกละร้อยเม็ดนี่อาทิตย์หนึ่งแทบหมดวันนึงกิน แปดเม็ดสิบเม็ด กินสี่เม็ดสามเม็ดสี่เม็ดนะสองพัน สองพันห้าร้อยมิลลิสองพันมิลลิกรัมต่อครั้ง ปวดหัว กินไม่ได้กินสี่ชั่วโมงกินนะสามชั่วโมงกระปุกหนึ่งเนี่ย แป๊บเดียว ร้อยเม็ดเนี่ยแป๊บเดียว ไม่รู้พอนั่นนั่นตุยตุยกินกินกินเพราะมันต้องทำงานนะ ไม่อยากให้นี่ มันส่งผลตอนนี้ มันส่งผลตอนแก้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  กล้วยอะค่ะ กล้วยเล็บมือนาง หวีละยี่สิบเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามาชม รักนะคะขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยาย